พี่น้อง บักม่วงสอ ก่อนที่เฮาสินะคะ บีบมันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เฮาสิพามาซิมบักม่วงยัดโบกเด้อพี่น้องเด้อ มะม่วงยัดโบกเฮามีสองสี อันนี้สีเขียวเป็นข้าวเหนียวมูนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สีขาวเป็นมะม่วงธรรมดา พี่น้องผู้ใดเคยกินนะคะ ตอนยังน้อยนะ มะม่วงยัดโบก ผู้ใดเคยกินเนี่ยมาเด้อ แซ่บ นึกถึงวันวานเนาะ ตอนเด็กน้อย ยามนี้แหละ กินมะม่วงยัดโบก น้ำมันเลย หวาน หวาน เปรี้ยว อันนี้เป็นแบบข้าวเหนียวมูนนะคะ ข้าวเหนียวมูนมันก็จะออกมันๆหน่อย พอเราหมุนมาแล้ว ต้องใส่มะพร้าว ใส่น้ำตาล ใส่ นี่แหละ มันก็จะอร่อยกว่า ปิดข้างในพี่น้อง ตอนน้อยๆหน่วยหนึ่งนี่ยัดสามเทื่อพุ้นเด้อ เป็นว่าใส่จิกลิกเกิน แต่มันยังแซ่บสวย วันนี้ได้แปดลูกนะคะ ย่านกินบ่เบิด เบิดแล้ว อันที่หนึ่ง อันนี้คือข้าวเหนียวมูน อันนี้คือข้าวเหนียวธรรมดา เป็นสีขาว ข้าวเหนียวธรรมดาเลย ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลย มาซิม นี่แหละจะแซ่บกว่ากัน อันก่อนนะ ประมาณจืดๆ รสชาติมะม่วงก็ข้าวเหนียวนี่แหละพี่เอ้ย ว่าก็บ่ถืก มาเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเขาเอิ้นมะม่วงสอเด้อนี่ อยู่บ้านเจ้าเอิ้นมะม่วงหยัง มะม่วงกอสอ ยัดโบก มะม่วงน้อยบ่ เขาเอิ้น แล้วแต่เขาเอิ้นหยัง มะม่วงเบาบ่ จักบ่รู้ มันก็ว่ามันก็เอิ้นมะม่วงสอ อากาศก็ฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย จักสิว่าแนวใด แปดหน่วยนี่ พี่น้องว่าเฮาสิกินเบิดบ่ มาเลือกกินด้วยกัน บักม่วงน้อยยัดโบกนะ ทำไมยังว่าอยู่วะ กินจนว่ายัดสามรอบก็เบิดเท่า กินจนว่าใส่จิงหรีดเบิดเลยพี่น้องเด้อ ไม่เหลืออะไรแล้ว ลูกที่สอง อันนี้คือหน่วยที่สาม กินผู้เดียวเนาะ บ่เป็นหยังดอก เนี่ย เฮาใส่อันถั่วเหลืองนำนะพี่น้องเอ้ย ถั่วเหลืองที่กินกับข้าวเหนียวมะม่วงเนาะ อันนี้จะเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงเลย เพราะว่าข้าวเหนียวเราเป็น ก็เลยเด้อพี่น้องเด้อ เจ็ดหน่วยเด้อจ้ะเด้อ เอาไว้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อจ้า สวัสดีค่ะ